ครับสวัสดีครับ สายๆวันอาทิตย์มาดู บอนไซมะขามกัน อันนี้เป็นคลิปที่ ที่สามแล้ว นะครับดูการสร้างกิ่งหนึ่ง นะครับสร้างสร้างทีละกิ่งนะครับ ตอนนี้ ทดทดเมนแล้ว ทดเมนกิ่งแล้ว นี่ครับ ทดแล้ว เพิ่งจะแกะลวดออกเมื่อเช้า นะตอนนี้ก็มีการเริ่มสร้าง รายละเอียด กิ่งนะครับรายละเอียดกิ่ง จากกิ่งเมน นะมาดูตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอก อะไรตรงนี้นิดนึง นะครับเวลาเราเวลาเราดัดลวด นะครับสังเกตใช่ไหมครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับยกยกขึ้นแล้วก็กดลงนะครับไล่ระดับกันลงมาสี่สิบห้าองศา เวลาเราดัดปุ๊บ ดัดเราพยายามบิดบิดกิ่ง ให้ตาออกอยู่ตรงข้างๆ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะออกอยู่ข้างๆเพราะเวลาเราพอกิ่งใหญ่ได้ที่แผลแผลหายปุ๊บเนี่ยพอเวลาเราจะทดเนี่ย กิ่งแขนงมันจะออกตามตำแหน่งที่เรา ที่เราเตรียมไว้ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ค่อยบิดกิ่ง กิ่งรายละเอียดมันจะออกมาไม่ไม่ตรง ที่ผมเคยทำมานะครับมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับนิดๆนะเวลาดัดกิ่ง นะครับเอี่ยว เอี่ยวซ้ายเอี่ยวขวาเอี่ยวซ้ายเอี่ยวขวา นะครับลดยกขึ้นลดระดับลงมา ลดระดับลงมาสี่สิบห้าองศา แต่พยายามบิดกิ่งมัน เวลาดัดลวด นะครับให้ตากิ่งอยู่ข้างๆนะครับให้เป็นมุม เดี๋ยวเวลา พอมีกิ่งแขนงออกมากิ่งแขนงจะออกมาตรงตำแหน่งเป๊ะที่เราต้องการเลย นะครับก็แน่นอนครับกิ่งหนึ่งจบก่อน กิ่งสองอยู่แล้ว นะครับคิดว่าต้นนี้น่าจะ เป็นบอนไซมะขามที่ สวย อีกต้นหนึ่ง <laughs> สร้างกับมือ นะครับก็ต้องรอต้นให้อ้วนอีก สักระยะหนึ่งแล้วค่อยทด แล้วก็ขึ้นกิ่งสอง กิ่งสองก็ตรงนี้เลยนะมีตาอยู่ คิดว่าน่าจะงอกนะ ตาอยู่ตรงนี้ แล้ว กิ่งสองขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างต้นใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับอัปเดตให้ดูครับสำหรับบอนไซ ใบมะขามคลิปที่สาม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ